ครับ แซ่บมากโอ้โหที่เด็ด ขอผู้เดียวได้ป่ะครับนี่หยอกหยอก หยอกหยอกครับโอ้โหสุดยอดเลยครับแบบพริกกีไหม เนี่ยน้องตามมาแล้วนี่ครับ มาหลังตรงนี้ครับ
เส้นเล็กน้ำตก
นี่ครับ
เอาเส้นเล็กน้ำตก
น้อง
ผมเส้นหมี่ครับ
ชื่อจังครับ
ชื่อดุ๊กครับ
ดุ๊กอันนี้แซม
ครับครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห บรรยากาศร้านสุดยอด โอ้โหนี่ครับเส้นใหญ่ที่เรานั่งกินครับ มันจะไม่ขาด
มี
อันนี้เอาไป
อันนี้เส้นเล็กตกค่ะ
ครับผมนะครับเดี๋ยวขอเบิ่งดีไล่ยังไงครับเซียนมากเลย ขายเบิร์ดมือระยะช้างครับพี่
ได้อยู่ครับ 200ได้อยู่
200ป่ะครับป๋า นึกว่า500ซ้ำผมว่าประมาณ
เมื่อแห้งครับเข้าครับ
ที่ขายดีครับสุดยอดเลย ขายหมดแล้วก็หยุด โอ้ กินมากครับ
ลูกค้าแล้วแต่ชอบนะครับมากมักเส้นน้อยเส้นไร้มักน้ำน้อยน้ำไร้
สั่งให้หมด
เอาให้ถึงใจคนกินนะครับ
โอ้ โห ปรุงให้เรียบร้อยเลย
อันนี้เล็กธรรมดาค่ะ
ปรุงนำนิดหนึ่งครับ
เหลือเล็กตกพิเศษนะคะพี่เบน
นิดเดียวครับผม โอ้โหทึ่งกันตัวนี้ สุดยอดครับ
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน ใส่น้ำตาลไม่พอ
นี่สูตรผมเลยสูตรนี้นี่
ชอบ
ถั่ว
เดียวกัน
คุณต้มถั่วถั่วไหม ถั่วไหม
แทนความเชื่อถั่วแบบโดนก็แซ่บครับ แต่ยังอยู่เรื่องห่วงดอกมันเห็ดประจำไม่ได้
มีกะปิด้วย
เดี๋ยวเล่นพริกอยู่
แต่นี่ เดี๋ยวต้องน้ำตาล
ใจเย็นเหรอเพื่อน
ยอดเลย หนึ่ง สอง
อันนี้ค่อยเผ็ด
สามยังไม่หยุดอีก พริกเผ็ดมากเบิ่งกระหูเอาดีตัวเอง
นี่ไม่ได้เจอแก ไม่ได้เจอแกง่ายๆนะ
โอ้นี่ครับสุดยอดเลย ขอบคุณครับ
เขาเรียกพริกอะไรจีป่ะ
พริกจี้ครับ เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมาก่อนครับ หอมมากเลยครับ โอ้ น่ากิน เห็นไหมครับปรุงเหมือนกันเลยปรุงสองคน ต้องปรุงหมด <laughs> สองฝั่งโอ้มาแล้วผมครับผม
วางกล้องได้
สุดยอดเลย
โอเค
ว้าว ก๋วยเตี๋ยวหมูเราบอกเลยว่าหน้าตานี่ มันเสียโคตรแซ่บครับ ครับ เดี๋ยวขอ test ซุปหน่อย
ปรุงให้แกหน่อย
แก test ซุปด้วย
ต้อง test ซุปก่อนครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้รสชาติแบบ original นี้ต่อไป โอ้โหอร่อย โอ้โหแซ่บมากครับผม ทำนี่ก็แซ่บเลยนี่ครับนี่ก็ต้องปรุงเลย ผมความแบบนัวมาก แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับฝีมือ เดี๋ยวขออยากปรุงเล็กน้อยครับ
แม่จังหน่อยเนาะ
มาครับขออนุญาต
ปรุงจังหน่อย
ปรุงให้มัน ใจขึ้นมาอีกนิดนึงครับผมตัวก่อนเลย พอดีพองามครับ แซ่บ ก็แซ่บจริง เปรี้ยวแล้วก็หวานเนี่ย หวานเบาหวาน หมดเลยโอ้ไปนอกใจนะ แล้วพี่ยูนี่เผ็ดป่ะครับ
เผ็ดครับ
เผ็ดเรื่องเลยบ่ ดูน้องเบื้องหน้าเนี่ยเผ็ดได้เผ็ดได้แต่อยู่นี่บ่มีซอสพริก แต่มันแสบเดียวต้องใส่ออกมา มาครับนี่ หอมมาก เผ็ด ฟังเสียงก่อนได้แล้วเจ้าลิ้นเริ่มเสียงมาครับเมื่อคืนกินเราได้กด มาครับเดี๋ยวจะกินจิ้มพริกชีไป มาลองของครับ พริกจีสุรินทร์จะแซ่บขนาดไหน โอ้ปีดีพร้อมนะครับ มาใครจะชนพริกจี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ว้าวไหมนะครับผมอาจจะสั่นยังไงพริกมันยังก็ตาย หยอก
ระวังเอาแล้วทำไมไม่ช่วยแม่ถูพื้นล่ะคะ
ครับ
พี่อ้อย ลูกครูอ้อย ไม่ให้อยู่ป.3ด้วยนะ
แซ่บมาก
เก็บสายไปอยู่ทางสมองของครูแก้วเขาถามลูกเขาว่าป.6จะไม่อยู่ลูกจะไปอยู่ห้องใคร มีเรื่อง3คนเขาเลือกอยู่กันนิกา
จะได้อยู่กับคุณกนิกาไหม
มาแล้ว ความรุนแรง
คะแนนถึงครูกนิกา
แต่กี้เป็นมันสวยครับ
เท่าไหร่เธอ ตกยำ
มันหวานครับ แต่สุดยอดในความอร่อยเลยมันจะคำครับ มาเอา20 เม็ดเลย2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เม็ดที่2ครับผม
ปั่นแล้วก็เอาไปชงต้องการ
แซ่บจริงครับพริกกี้มันเผ็ดต่อมันแบบ ของก๋วยเตี๋ยวเลย
ของไทยอ่ะ
ตามเลย
แทนยู
ส่งก๋วยเตี๋ยวให้ครูแล้ว
ไม่อย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวพี่ซื้อต่อ
รอบมาก
เปิดเองอย่าง
ยอด
ในกระเป๋าอ่ะ
น้องลูกชิ้นกับเนื้อหมูครับ
พี่เอาไปชงที่โรงเรียนกิน
ก๋วยเตี๋ยวน้ำปูว่านจริงแซ่บมากเลย
แต่ถิ่นมันสอนให้กิน อีเซเว่น
มาน้องกินเลยครับคราวนี้ มา
ครับ
ฝีมือร้านสุดยอดมาก
ดีไหมครับ
ดีมากครับ ยอมรับเลยสุดยอดจริง แล้วก็อยากตั้งกล่องเขาขึ้น จะสูตรให้เบิ้งครับ ครับ
อ๋อ พี่ก็เข้าใจว่า ผู้ชายอ่ะ
จ้า
ว้าวชิมก่อน
เอาเลยครับพี่
เผ็ด
เผ็ด
บ่เผ็ดได้ไหนครับพี่เม็ดยักษ์กันเด้อพี่บอกเลย แซ่บ เอายิบเด่นลูก
แกนกล้า แกนกล้า
ไม่ไหวหรอกเพื่อน เดี๋ยวแค่กินก็มีความสุขแล้ว
ไม่ที่หนีไปนอกกัน
เมื่อคืนแกโทรมาตอนตี 3เราหลับก่อน
ฮะ บอกว่าไปนู่นไง ไปดีไอคอนไม่ไปของบิ๊กซี
perfect
ที่เปลี่ยน
ร้อนมากเลย
พี่เบนหนูต้องให้พี่ดูสลิปไหม
สลิปได้ส่งไปทางผู้จัดการผมเลยครับ
อย่าลืมนะสายเดียว อย่าลืมนะสีนี้แกอยากได้สีนี้จริงๆเขาบอก
แล้วจะมาถามผมทำไม
เขาบอกว่าให้มาขออนุญาตให้ไง
โอ้ ทำ
จะมาตั้งหลายสัปดาห์
นี่เวลากอดโจ๊ก
นี่ผมไม่
โจ๊กจ๋าโจ๊ก
พี่ตาลได้ยินไหมพี่ตาล
ไปโรงเรียน
ไปแล้วนะคะ
กลับแล้วค่ะ
ขอบคุณนะ
เลิกกันค่ะพี่เบนซ์
สีขาว ครับ แซ่บครับ แล้วพูดว่าไงครับ
ชอบมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาล
สุดยอด แซ่บเลย
จับตีครับ
สุดยอดแซ่บจริงครับผม แต่มันร้อนครับเดี๋ยว เก็บบรรยากาศไว้แค่นี้ครับผม สะใจเลยบึ้งเนื้อมาแล้วสวงทันทีครับผม ผักครบทุกอย่างครับ ยอดจริงครับผม แนะนำนะครับลุงอ้วนก๋วยเตี๋ยวหมูรสเด็ด ราคา40 45 50เกาเหลาแบบนี้ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ เดี๋ยวโยนไปสักคำ เดี๋ยวจัดให้หมดเลย โอ้โหแต่โดนมือยังฮ้อนครับผม น้ำก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆเดือดเดือดมันจะแซ่บจริงครับผม สุดมาก ขอบคุณน้องๆด้วยครับเจ้าถิ่นที่พาเที่ยว
ครับ
ครับ ครับ เที่ยงไปแล้วครับผม เอาให้หมดเอาให้หมดกินก่อนเพื่อนด้วยยังไม่หมดเลย
กินข้าว
เรื่อยๆครับ สุดยอดจริงครับผม